ก็เป็นบุญของพวกเราเนาะในที่สำคัญเลยหนึ่งก็คือมันก็วัดความตั้งใจของเราแหละ สำคัญเลยหนึ่งคือวัดความตั้งใจ ตั้งใจที่จะเอาบุญตั้งใจที่จะสั่งสมบุญกันตรงเนี้ยนะถ้าเราบอกโอ้พายุมายกเลิกอะไรเงี้ยทั้งที่ยังไม่ทันถึงวันเลยยกเลิกไปก่อนนึงก็หมดกันใช่ไหมก็ไม่นี่ <coughs> ดังนั้นบางสิ่งบางอย่างเราก็สู้ให้มันสุดก่อนอ่าท่านั้นพอถึงที่สุดแล้วเห็นไหมลงเรือก็ร้อนอีกนะร้อนแม้กระทั่งในเรือนะ
อืม
ก็จะได้รู้กันนะว่าเป็นยังไงใช่ไหมเออพอถึงวันงานจริงโอ้ฟ้าเปิดนะไอ้ที่บอกว่าจะมาเลขสามเลขแปดเลขห้าเลขแปดไม่มีแล้วนะก็ ปรากฏว่าฟ้า
ย้ายพักไปหมดแล้ว
นะปรากฏว่าฟ้าเปิดแล้วเราก็เออได้ นะประกอบบุญกันได้ปล่อยปลานะซึ่งนะปลาเมื่อวานก็โอ้จัดเต็มนะเต็มที่เลยก็จากที่พวกเราร่วมบุญกันมานั่นแหละนะก็มาจัดสรรก็ให้เกิดภาพตรงนี้นะไม่ได้แบ่งครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งนะลงเรือหมดละลงกระป่าหมดนะ <laughs> ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะบุญที่ทำมานี่ก็คือทุกคนนะมีส่วนแห่งบุญได้บุญกันหมดเลยทุกอย่างนะครับ แล้วก็กิจกรรมนะพยายามทำให้มันรวบรัด แล้วก็รู้สึกว่ามันกระชับมากที่สุดนะก็ได้ประมาณนี้แหละนะแต่โดยภาพรวมก็เออทุกคนเบิกบานทุกคนปลื้มปิตินะกินอร่อยทานข้าวอร่อยเสร็จแล้วก็เออไปถ่ายลงถ่ายรูปกันอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวรอดูภาพนะภาพประทับใจของพวกเราเองนะครับก็ฉะนั้นการที่เราที่จะทำบุญกุศลอะไรอย่างหนึ่ง ก็อย่างที่บอกอะนะถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าเรามีความตั้งใจนะนะความตั้งใจดีอะ ถ้าเราตั้งใจดีแล้วอะสิ่งดีๆมันก็จะค่อยๆทยอยเข้ามาหา แต่ก่อนที่มันจะมาก็ยังว่าเลยนะสิ่งดีๆจะโดนขัดแข้งขัดขาอยู่เรื่อยแหละนะครับฉะนั้นเราอยู่ที่ว่าเราถ้าเราตั้งใจแน่วแน่มุ่งมั่นปุ๊บเนี่ยแล้วสิ่งดีๆก็จะทยอยเข้ามาแล้วมันก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเรานะระหว่างที่เรากำลังตั้งใจทำนะแล้วความมุ่งมั่นมันน้อยไปถ้าความมุ่งมั่นน้อยไปนะก็โดนความนะความอะไรต่างๆเนี่ยนะความดีที่มันกำลังจะเข้ามามันก็โดนขัดขาโดนพายุเหวี่ยงมั่งโดนหูคนนู้นดึงไปมั่งโดนปากคนนี้กระชากไปมั่งอะไรมั่งมันก็จะมีหลายอย่างใช่ไหมเออแต่ทีนี้ทั้งนั้นถ้าเรามีความตั้งมั่นตั้งใจอ่ะเออ มันก็จะเห็นภาพแห่งความประทับใจนะครับบุญเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำแล้วมันไม่สูญหรอกนะแต่สิ่งที่มันจะสูญหนึ่งก็คือความสุขที่เรา ประคับประคองเนี่ยนะถ้าเราประคับประคองความสุขเราไม่ได้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันจะเข้ามาคืออะไร ก็ความทุกข์มันก็แค่นั้นเองระหว่างที่เราพลิกมือนี่แหละที่เหลือว่าเราจะเอาความสุขหรือความทุกข์เข้ามาใส่ใจของเรา นะฉะนั้นการที่เราประกอบบุญกุศลเนี่ยก็เพื่อที่จะมีช่องว่างของความสุขให้มันเพิ่มขึ้น นะเอาเวลาแห่งความสุขให้มันเพิ่มขึ้นเออแค่นั้นเองนะครับถ้าเราไม่มีมุมแห่งความสุขในชีวิตไม่มีภาพจำดีๆในชีวิตมันถึงเวลานั้นนะพอมันเข้ามาแทรกทีนะมันมืดเลยนะ นะแล้วบุญน่ะไม่ใช่วัดด้วยเงินนะบุญมันวัดด้วยใจ ใจเรามันยิ่งใหญ่นะถ้าเราทำใจเล็กๆน้อยๆนะให้มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านมันก็ไม่มีค่าอะไร แต่ถ้าเราใจเรายิ่งใหญ่นะมันเริ่มจากสิบมันก็จะคูณพันมันจะคูณร้อย ต่อไปมันก็จะคูณล้าน เออแค่นั้นเองนะดังนั้นก็เหมือนกันเลยนะทุกวันทุกวันที่เรา เราก็ลืมตาขึ้นมาได้เนี่ยเราต้องตระหนักรู้ในตัวเองนะว่าโอ้ยผ่านโลกผ่านหลานผ่านครอบครัวผ่านชีวิตต่างๆมามากมายขนาดนี้ห้าสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปีเข้าไปแล้วแปดสิบปีเข้าไปแล้ว เรามีอะไรให้จดจำในชีวิตบ้างนะฉะนั้นใจเราก็เหมือนกันใจเรานี่สำคัญเลยนะใจเราสำคัญถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆมันก็จะมา แล้วก็คนดีๆก็จะเข้ามาแค่นั้นเองกัลยาณมิตรดีๆก็จะเกิดขึ้นนะเนี่ยเหมือนกันเราถ้าเราอยู่กันแค่ ในวัด ทำบุญกันอย่างเงี้ยอยู่กันแค่เนี้ยถ้าเราไม่มีกิจกรรมอย่างที่เกิดขึ้นน่ะเราก็จะไม่เห็นโลกกว้างก็จะไม่ได้ออกทะเลใช่ไหมก็จะนั่งอยู่แค่วัดนี่แหละนั่งรถเมล์มาบ้าน <laughs> อันนี้มาวัดอันนี้เปลี่ยนทางไปมั่งนะแต่เป็นยังไงทางมันก็ไม่ได้แตกต่างเลยก็คือเป็นทางแห่งบุญแห่งกุศลที่เราเกิดขึ้น แล้วมันก็จะเป็นภาพใหม่ๆที่เออเราจะจดจำได้เพราะบางครั้งไอ้ memory เดิมๆกิจวัตรเดิมๆสิ่งที่เราทำกันเดิมๆอ่ะ บางทีมันไม่น่าจดจำเพราะอะไร มันคุ้นแล้วเฮ้ยทุกวันก็ต้องทำอย่างนี้มันไม่มีอะไรที่มันเออกระตุ้นหรือว่าเร่งเร้าฉะนั้นนะการสั่งสมบุญของเราเนี่ยมันต้องทำให้ปลื้มนะมันต้องทำให้ปลื้มหลวงพ่อท่านยังเคยว่าอะไร เดินธุดงค์กันเงี้ยถามพระนะถามพระเดินธุดงค์เนี่ย วันสามเดือนใช่ไหมเดือนหนึ่งเต็มๆเนี่ยปลื้มกันตอนไหนมั่งลูกอะไรเงี้ยถาม บอกปลื้มตอนเดินช่วงแรกนะหลวงพ่อเอาแล้วช่วงหลังไม่ปลื้มเลย <laughs> ท่านบอกไม่ได้นะท่านบอกว่าเออมันต้องปลื้มทุกย่างก้าวมันต้องปลื้มทุกขณะจิตที่เราทำเออท่านบอกมันถึงจะตั้งแต่ก่อนทำขณะทำแล้วก็เนี่ยก็หลังทำแล้วก็ตามมาลึกถึงให้มันปลื้มแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นนะมันถึงจะเราถึงจะเกิดแล้วมันจะมีสมบัติพร้อมทั้งตั้งแต่เกิดมานะปฐมวัยมัชฌิมวัยสุดท้ายแล้วก็ปัจฉิมวัยวัยสุดท้ายอย่างเนี้ยเออมันก็มาถึงพร้อมฉะนั้นทุกอย่างอ่ะ ท่านถึงบอกว่าให้ปูพื้นใจด้วยความปลื้มแค่นั้นแหละแล้วสุดท้ายมันจะสำเร็จเองมันจะสำเร็จสำคัญก็คือต้องมีศรัทธาที่ตั้งมั่น ออศรัทธาที่ตั้งมั่นพอศรัทธาตั้งมั่นแล้วมันจะเข้าไปสู่มรรคาหรือว่าหนทางที่แห่งความสำเร็จเองนะอันนี้สำคัญเนาะ แล้วก็ที่เราสำเร็จได้เนี่ยอืมก็เพราะเนี่ยป้าป้าเนี่ยนะลูกๆหลานๆต่างๆใครก็ได้ไปเออไปพบไปปะไปเห็นได้เปลี่ยนบรรยากาศนะเปลี่ยนบรรยากาศทานข้าว
อืม
แต่ที่ได้เสริมมาหนึ่งก็เออมีบุญการปล่อยปลาได้ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานได้ฟังพระสวด แล้วไม่ได้สวดเนี่ยเหมือนบนวัดด้วยนะสวดมันกลางทะเลเนี่ยนะ
อืม
สวดในทะเลด้วยแล้วก็โอ้พรมน้ำมนต์นั่นนะต่างๆใช่ไหมเออแล้วปีนี้ด้วยนะปีนี้นี่ขัดสักเคนี่ไม่เหมือนทั่วไปด้วยนะเออ
เสียงดังเกาลูน ใช่ อืม
ท่านบอกว่าอยู่ๆนั่งนึกเอ้ยไม่ได้แล้วเนี่ยอยู่บนทะเลแล้วปกติเชิญแค่เทวดาภูมิเทวาอากาศเทวาแล้วก็เทวดาที่อยู่บนผิวน้ำไม่ได้แล้วเราอยู่กลางทะเลท่านบอกเอาสมุดลงมาเลย
<laughs> เมื่อวานนี้
สมุดเทมาแล้วทีนี้
<chuckles> เมื่อวานคนถามหา
เห็นไหมก็เพราะพยายามทำกิจกรรมหรือว่าในช่วงบุญให้เป็นภาพจำนะภาพจำกับพวกเรามันก็จะเป็นภาพจำที่เกิดขึ้นเองนั่นแหละนะทีนี้ก็มันเป็นบุญนะเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจเรานิ่งและใจแน่วแน่อันนั้นบุญมันเกิดละอันนี้สำคัญแล้วยิ่งนิ่งแล้วก็แน่วแน่อยู่ในพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วยิ่งสว่างได้เร็วขึ้นยิ่งได้บุญเต็มที่
อืม
ดังนั้นทรัพย์ทุกบาททุกสตางค์ที่เราทำมามันก็ไม่สูญเปล่าแล้ว เพราะอะไรเพราะเราจิตเรามุ่งตรงต่อเนี่ยพระรัตนตรัยเห็นไหม เออปล่อยปลาก็โอ้ได้ทำจริงๆปล่อยจริงๆอย่างเงี้ย ถ้านะก็อย่างเราเคยลงเรือกันใช่ไหมที่ฉุนว่านไซอ่ะ นี่เรือเล็กอ่ะอ่า
เออ อือฮึ
มันก็ธรรมดาพอนี้ไปนึ่งก็คิดพอปล่อยปลาบูชาธรรมหลวงพ่อบูชาธรรมคุณยายหลวงปู่ก็ได้มันตามวาระมันก็คิดอย่างนี้ก็ปล่อยปลาเหมือนกันใช่ไหม
อือฮึ อืม
แต่พอเราขยายงานขยายความคิดเรามากขึ้น สิ่งที่เราได้กลับมาคืออะไร ภาพมันก็ใหญ่ขึ้น เห็นไหมสเกลต่างๆมันก็เออโตขึ้นอะไรขึ้นแต่การกระทำเหมือนกันไหมเหมือนกันเออนั่นก็คือทำบุญปล่อยปลาเหมือนกัน
ไม่เบา อืม
แต่ภาพจำมันต่างกันแหละเออเนี่ยฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เลยต้องอาศัยกาลเวลาแล้วก็พวกเราเองนะถ้าเราอยู่เฉยๆโอ้ไม่ทำล็อกนู่นทำไปทำไมเดี๋ยวฉันก็ตายแล้วอะไรเงี้ยถ้าคิดแค่เนี้ยมันก็จะตายวันนั้นแหละ แล้วก็ไม่ได้อะไรไปเลยเอาจริงนะ <laughs> ทำไมถึงไม่ถึงบอกว่าตายวันนั้นเพราะว่าอะไรเพราะเราขาดดุลด้วยความด้วยความดีหรือว่าบุญกุศลที่มันจะสั่งสมต่อไปมันก็เลยตายวันนั้นแหละนะใช่ว่าแต่ว่าถ้าเราเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราช่วยกันไปบอกต่อนู่นนั่นนี่ชวนไว้ก่อนจะมาไม่มาไปรูดซับมาก่อนเขาก็ได้บุญกับเราละ
อา <chuckles>
เห็นไหมเหมือนอย่างป้ามจิตเนี่ยโอ้พี่สาวโอ้ตั้งใจดีๆโอ้จะมาอย่างน้อยก็รูดมาได้ตั้งสองกองไงก็โอเคแล้ว
<chuckles> ขอบ
เออเห็นไหมเนี่ยก็ได้บุญติดเนื้อต้องตัวกันไปเงี้ยมันก็ได้แล้วมันก็ไม่สูญเปล่าเห็นไหมมันก็เป็นกิจกรรมอย่างน้อยเออ เราก็มีกุศโลบายมีทางอย่างหนึ่งชวนมาวัดไม่มาแต่ชวนมาทำบุญชวนมาปล่อยปลานู่นนั่นนี่เออเขาก็อาจจะมาเนี่ยก็คือเป็นทางเลือกในการที่เราจะขยาย <coughs> วงบุญขยาย วัดวาของเราให้เป็นที่รู้จักได้ ถ้าเราจะรอแค่หมู่คณะเราเนี่ยที่เห็นกันทุกวันทุกวันเนี่ยนะเลขหน้ามันไม่ได้สตาร์ฟอยู่วันนี้วันเดียวนะ ความแข็งแรงมันไม่ได้สตาร์ฟอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเออฉะนั้นเราต้องหากิจกรรม เราต้องสร้างพวกนี้แล้วก็ขยายส่งต่อไปให้ได้นะทำยังไงจะฝากต่อให้คนเขารู้จักนั่นแหละวัดเรามันถึงจะอยู่ได้ อันนี้สำคัญ ถ้าเราจะรอกันแค่นี่สามสี่คนเนี่ยโอ้พระไม่พอฉันหรอกนะนะนะ พระไม่พอฉันหรอกนะ
วัดต้องปิดแล้วเดิน ต้องขายวัดแล้วเนี่ย
นะ ข้าวสารนี่ก็อาทิตย์ละกระสอบแล้ว <laughs> ฉะนั้น
อืม
นะฉะนั้นก็ต้องเออฉะนั้นก็ต้องขยายงานนะนะก็ต้องนะก็ต้องขยายงาน
ใช่ รับรองไม่อด
นะอย่างเมื่อวานนะเมื่อวานก็มีหลายภาพประทับใจนะก็อย่าง เอ่อไปก่อนที่จะลงเรือเงี้ย ของพี่ๆบางคนเอาตอนแรกว่าไม่ลงนู่นนั่นนี่เอาไปก่อนจะลงเรือเอาวิ่งมาจ้าเองพี่ของพี่ก็ตกจะเอามาไงไหนบอกว่าไม่ลงเรือ
อืม
<laughs> อ๋อไม่ลงแต่อยู่แถวนี้เอาเป็นอย่างนั้นไปอะไรเงี้ยก็ได้เจอได้อะไรต่างๆแล้วก็จากนี้นะตั้งแต่วันนี้ไปก็เป็นเข้าเทศกาลกฐินต่อละนะยังจริงจังเลยนะครับก็ สิบเอ็ดนะตุลาเราก็ทอดที่นะ ฮ่องกงนะไต่โปชีนะครับไต่เยากายก็ตรงนั้นเลยนะสิบเอ็ดนะเราไปทอดกฐินกันที่ <coughs> ที่วัดมหาธาตุเพชรบูรณ์ฮ่องกงที่ไต่เยากายนั่นแหละนะครับที่ตึกไทยเหล็กนั่นแหละนะครับชั้นสิบแปด ซึ่งเมื่อวานก็ได้ข่าวดีนะจากหลวงพี่สนิทวงศ์ มันก็บอกอ๋อวัดมหาธาตุเพชรบูรณ์เหรอเอาอย่างนี้ก็ได้กฐิน สามหมื่น วัดด้วยดีอย่างเงี้ยเออเห็นไหมอันนี้สงเกิดทันทีเลย <laughs> นะฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจนะเห็นไหมเนี่ยนะก็ได้เออเห็นไหมบุญก็เกิดทันทีเลยนะเอ้างั้นก็วันที่สิบเอ็ดนะก็ไปทอดกฐินกันที่วัดมหาธาตุเพชรบูรณ์สิบสองเราก็ที่นี่นะกฐินบรมจักรพรรดินะซึ่งประธานเราก็นะมีเรียบร้อยแล้วนะหรือใครจะเป็นประธานร่วมอีกก็มาได้เลยนะครับ
สาธุ
รับไม่อั้นนะรับไม่อั้นเพราะมันอั้นไม่ได้แล้วมันเป็นบุญของแต่ละคนนะครับหลวงพี่ไม่มีสิทธิ์อั้นนะครับฉะนั้นจะห้าคนสิบคนก็ได้หมดนะประธานเกาลูนรับได้หมดนะครับมาได้เต็มที่นะครับนั้นก็
เลขดีๆอัดหมด
นะตั้งแต่นี้ไปก็เริ่มสะสมบุญกฐินกันได้นะครับซึ่งกองบุญนะครับก็เหมือนทุกปีนะเหมือนทุกปีเดี๋ยวหลวงพี่ทำ ชาตารางให้ก็มีกองตั้งแต่ร่วมบุญตามศรัทธาตั้งแต่อันแรกแหละแล้วก็กองละ หนึ่งพัน กองละ สองพัน ห้า สามพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น แล้วก็ไล่ไป สองหมื่นห้าพัน อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นประธานใหญ่นะครับก็ปีนี้อาจจะมีของที่ระลึกนะพิเศษนะปีนี้อาจจะมีของที่ระลึกพิเศษฉะนั้นนะก็เตรียมไปนับนะตังที่เก็บไว้ได้เลยนะครับรับรองอดใจไม่ไหวแน่นอนนะ <laughs> ต้องมาร่วมบุญให้ได้นะ <laughs> อย่างน้อยคนละหนึ่งกองนะ
ส
นะนะเก็บไว้มันก็นั่นแหละนะมันก็เป็นของสมบัติกลางอยู่แล้วนะเราไม่อยู่มันก็ไปเป็นของคนอื่นฉะนั้นช่วงที่เราอยู่เนี่ยใช้ให้มันคุ้มนะ
ใช้หมดใช่ป่ะ
ใช้ให้มันคุ้มโดยเฉพาะมาใช้กับแก้วเกาลูนบนนั้นรับรองคุ้มแน่นอนนะครับไม่ได้พูดอวยตัวเองนะนี่พูดความจริงนะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่พอใช้ นะ
เติมมาเรื่อยเลย
ก็มาเอาบุญกันนะนี่ก็สำคัญนะหนึ่งปีนะมีครั้งเดียว